เปิดสาเหตุน้าแอ๊ดเปลี่ยนใจไม่ยุบวงคาราบาวแล้ว พร้อมประกาศรบ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา แฟนเพลงเพื่อชีวิตหลายคนต่างใจหายเมื่อแอ๊ดคาราบาว หรือยืนยงโอภากุล ได้ประกาศไว้ว่าจะยุบวงคาราบาว ตอนนี้วงก็มีไอ้พวกแก่ๆ ป่วยกันแล้ว 4 คนในวงคาราบาว และจะเลิกในปีหน้าหลังคอนเสิร์ตวงครั้งสุดท้ายวันที่ 1 เมษายน 2567 และจะเลิกไปเลย มันเป็นความจริง มันไม่ไหว มันแก่กันหมดแล้ว 3 วันดี 4 วันไข้ มันถึงเวลาที่เราต้องยอมรับความจริง ว่าเราแก่แต่เรายังเก๋าอยู่ แต่ล่าสุดแอ๊ดคาราบาวได้ประกาศกร้าวบนเวทีคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งว่า จริงๆแล้วตั้งใจจะหยุดวงจริงๆในเดือนเมษา หลังจากที่วันที่ 4 เมษาไปแล้วก็จะไม่มีคาราบาว แต่ปรากฏว่ามีเรื่องที่ทำให้ผมแค้นและทนไม่ได้กับธุรกิจของประเทศไทยที่ผูกขาดกันมานานแล้ว ทุกวันนี้ผมเหลือเวลาอีกไม่มากที่จะเล่น หลังจากนี้ก็จะหมดแค่วันที่ 4 เมษายน แต่ผมไปเล่นที่ไหนก็บอกว่าขอเอาคาราบาวไปขายได้ไหม ปรากฏว่ามียี่ห้อหนึ่งไม่ยอม บอกถ้าเอาคาราบาวไปขายจะถอนออก มันมีอำนาจมีการผูกขาดมานานแล้ว ทำให้ผมขายไม่ได้ ผมจึงฮึดสู้ ผมจะหยุดแค่เดือนเมษาเดือนเดียว เดี๋ยวตูจะกลับมาใหม่ มาสู้กับเมิน ผมต้องพักวงการ เพราะเราเหนื่อย เราแก่ แต่ผมต้องช่วยพี่เถียร ไม่งั้นเราแย่แน่ ผมอยากจะบอกคนบางกลุ่มรู้ว่าพวกเราอย่าจบแบบนี้ และจะรบกับเมิน คอยดูก็แล้วกัน ไม่ได้ดราม่าจริงๆ ตั้งใจเลิกจริงๆ รบกับแม่เลย